สวัสดีครับช่างพลคนกันเองครับ วันนี้ผมมาชูเครื่องมือในการติดตั้งเฟดนะครับในการใส่เฟดใหม่หรือการซ่อมเฟดก็ได้นะครับ ผมมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกเป็นแบบที่เป็น clamp หนีบนะครับ แบบที่ สอง เป็นแบบแท่นกดเฟดนะครับ นี่ตามรูปข้างบนครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างบางส่วนในการใส่เฟดดูนะครับ ครับผมนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นลักษณะแบบ clamp หนีบนะครับนี่ครับ แบบ clamp หนีบก็จะเป็นลักษณะนี้ครับทำงานเหมือน clamp ในการหนีบเลยครับอ่าฮะตัว clamp ก็จะมีนี่ครับตัวกดนะครับ ตัวกดก็จะมีระยะความโค้งครับ ตาม radius ของคอกีตาร์นะครับนี่ครับมันจะมีใบกด ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้เข้ากับความโค้งของคอครับวิธีการใส่ก็นี่แหละครับ นอกจากคลิปก่อนช่างทำเรื่องการเตรียมร่องเฟดไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ช่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็มาใส่กาวครับ เบื้องหลังการติดตั้งเฟด <laughs> นี่ครับ ใส่กาวเข้าไปครับ วางครับให้ได้ระยะ จากนั้นก็ใช้ clamp นะครับ หนีบเข้าไปครับ กด clamp หนีบ นี่ครับ จากนั้นก็ กระแทกเพื่อให้เฟด แนบกับ fingerboard นี่คือแบบแรกครับ <laughs> ครับผมนี่ก็คืออีกเครื่องมือหนึ่งครับ เป็นลักษณะแท่นกดนะครับ ที่ช่างพลใช้นะครับ นี่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบกดอยู่ตรงนี้ ใบกดที่มีความโค้งตาม radius ของคอนะครับอถอดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะติดตั้งสะดวกขึ้นนะครับ แต่จะเหมาะกับสำหรับกีตาร์ที่สามารถถอดคอได้นะครับ เหมือนกันนะครับช่างพลวางกาวไว้ที่นี่ วางเสร็จแล้วจากนั้นก็ใช้ โน้มลงมากดนะครับ นี่เป็นตัวล็อก เพื่อให้เราแช่ แรงกดไว้ก่อน เพื่อให้กาวมันแห้งนะครับ สักสิบวินาทีก็ได้นะครับ มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวสักใหม่ครับนี่ครับ จากนั้นก็คลายนะครับ การใช้เครื่องมือที่มาตรฐานก็จะทำให้เฟดนะครับ เวลากดนะครับเสร็จแล้วครับ มันจะแนบกับ fingerboard โอเค นี่ก็คือ สอง เครื่องมือที่ช่างพลใช้ในการเปลี่ยนเฟดให้กับคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆที่นำกีตาร์มาเปลี่ยนเฟดกับช่างพลนะครับ มาตรฐานนะครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ